ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองร้อยแปดสิบสาม เป็นธุระจัดหาเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่น ย่อตัวบท วรรคหนึ่ง เพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่น เป็นธุระจัดหา ล่อไป หรือพาไป เพื่อการอนาจารซึ่งชายหรือหญิง โดยใช้อุบายหลอกลวง ขู่เข็ญ ใช้กำลังประทุษร้าย ใช้อำนาจครอบงำ ผิดคองธรรม หรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการอื่นใด วรรคสอง กระทำแก่บุคคลอายุเกิน สิบห้า ปี แต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปี วรรคสาม กระทำแก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า วรรคสี่ เพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่น รับตัวบุคคลซึ่งมีผู้จัดหา ล่อไป หรือพาไปตามวรรคแรก วรรคสอง หรือวรรคสาม หรือสนับสนุนในการกระทำความผิดดังกล่าว ฎีกาสำคัญ ความผิดตามมาตรา สองร้อยแปดสิบสาม ต้องเป็นกรณีที่เป็นธุระจัดหา ล่อไป หรือชักพาไปเพื่อให้สำเร็จความใคร่ของผู้อื่น ถ้าเป็นกรณีที่กระทำไปเพื่อให้สำเร็จความใคร่ของผู้กระทำนั้นเองแล้วไม่ผิดตามมาตรานี้ จำเลยชักชวนเด็กหญิงไปอยู่ด้วย อ้างว่าจะหัดลิเกให้ แต่ก็มิได้หัดให้ กลับจะให้ค้าประเวณี โดยขู่ว่าถ้าไม่ยอมจะส่งไปต่างจังหวัด จนเด็กหญิงคนหนึ่งจำเป็นต้องยอมไปกับชาย และชายนั้นพยายามจะทำมิดีมิร้ายในระหว่างทาง เป็นความผิดตามมาตรา สองร้อยแปดสิบสาม